สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เขาจะหาทางติดต่อคุณเข้ามาในเวลานี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานของใครเนาะที่เขาพยายามที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่พลังงานเนาะของชาวธาตุน้ำกันก่อนนะคะ เป็นพลังงานเป็นดวงภาพรวมนะคะ สามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าอยากให้เพื่อนๆแบบรับไปแต่พลังงานดีๆนะ ถ้าส่วนไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันพลังงานนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำในเวลานี้ค่ะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยไพ่ขึ้นพลังงาน 9 ดาบนะคะ มีพลังงาน The Fool The Hermit ค่ะ มีพลังงาน 10 ไม้เท้า มนขออีก1ใบ เด็กถือเหรียญนะคะ ช่วงเวลานี้มีโลกส่วนตัวไหม รู้สึกว่าค่อนข้างใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างเยอะ ให้เวลากับตัวเองในการคิดทบทวนนะคะ ในเรื่องราวต่างๆ งานอดิเรก สิ่งที่ชอบ สิ่งที่สนใจนะคะ คุณลองดูว่าคนรอบข้างเนี่ย อาจจะบอกว่าคุณแบบช่วงเวลานี้ค่อนข้างแบบเก็บตัวไหม มันเป็นลักษณะของการแบบพลังงาน introvert ได้เหมือนกัน เป็นการเก็บตัวหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้ถึงขนาดไม่สื่อสารกับใคร แต่ว่าการออกไปพบปะโลกภายนอก การออกไปพบปะมีสังคม คืออาจจะน้อยลงกว่าแต่ก่อน คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นในการประมวลความคิด ความรู้สึกในการที่แบบจะตัดสินใจหรือทำอะไรในสิ่งต่างๆนะคะ พลังงานภาพรวมเนี่ยมนว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมุติคุณทำงานอะไรที่แบบเป็นงานที่ได้พบปะผู้คนอยู่แล้วอะคุณในช่วงเวลาส่วนตัวคุณอาจจะไม่ได้แบบว่าไปโหยหาการที่แบบออกไปเที่ยวออกไปเจอใครมากมาย อาจจะได้ไปเจอเฉพาะคนที่แบบสนิทใจจริงๆอะนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพลังงานในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาสนะคะ ที่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่ตัวคุณรู้สึกว่ามีอิสระกับตัวเองมากขึ้นในการได้คิดได้ตัดสินใจทำอะไรในเวที่ตัวเราแบบอยากทำนะคะไม่ใช่แค่ในเรื่องราวของความรักนะ มนว่าเป็นในเรื่องราวของความมั่นคง การงานนะคะ สิ่งต่างๆในชีวิตคุณด้วย คือมันส่งผลแบบลิงก์ถึงกันหมดเลย แล้วก็มนมองว่าในช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความคิดวิตกกังวลกับอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันมีความเครียด มีความกังวล มีความกดดันอยู่เหมือนกันนะ ประมาณนี้ ภาพรวมขึ้นมามีพลังงานความเป็นอิสระในการคิดในการตัดสินใจนะคะ มีพลังงานรูปแบบของโอกาสการเคลื่อนไหวประมาณเนี้ย คือเรารู้สึกว่าการเคลื่อนที่ไปยังแนวทางที่คุณอยากจะไปใน way ที่คุณต้องการ หรือว่าใน way ที่คุณตัดสินใจแล้วจริงๆอะกับเรื่องราวชีวิตของตัวเองนะคะ ประมาณนี้ พลังงานเป็นอย่างไรบ้างอีกในช่วงเวลาต่อจากนี้ พลังงานเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น 10 ไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญ มีพลังงานรูปแบบโอกาสการเริ่มต้นนะคะ พลังงานที่เป็นการเริ่มต้นของความรักความสัมพันธ์มนว่าหลายๆคนมีเกณฑ์ในการได้สื่อสารได้เริ่มต้นจริงๆนะคะ มีพลังงานในรูปแบบที่เป็นความมุ่งมั่นน่ะ ความพยายามกับอะไรสักอย่างหนึ่ง มนรู้สึกว่าที่ผ่านมาสถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะเคยเป็น The แบกมาก่อนก็ได้ เป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ ให้กับความรักความสัมพันธ์มากๆเลย บางครั้งมีความเครียด มีความกดดัน มีความเหนื่อยนะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าคุณจะพยายามแบบเหมือนกับทุ่มเทเฉพาะอะไรที่มันควรค่าแก่การที่คุณจะใช้เวลาหรือว่าใช้พลังกายพลังใจไปจริงๆเท่านั้นน่ะค่ะ นอกนั้นเนี่ยมนว่าคุณจะเอาเวลามาโฟกัสกับตัวเองเนาะ ค้นหาความต้องการของตัวเอง ใช้เวลาได้นิ่งได้พักอยู่กับตัวเองนะคะ ในการที่จะทบทวนความรู้สึกความต้องการของตัวคุณเองจริงๆนะ ทีนี้ในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นยังไงมนมองว่าก็เป็นในลักษณะของพลังงานการที่จะได้มีแนวทางเนาะของการที่คุณรู้ว่าตัวคุณเองต้องการอะไร จะเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือว่ามีการพัฒนาตัวเราเองเนี่ยไปในทิศทางไหนนะคะ บางคนถ้าเป็นคนโสดสนิทเลยมนมองว่าจะมีรูปแบบของการที่มีใครเข้ามาอยากเริ่มต้นนะคะ สื่อสารมากขึ้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ ทีนี้เนี่ยพลังงานในตอนนี้มองว่า เป็นพลังงานของความพยายามนะคะ ความทุ่มเทกับ passion เป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอะในชีวิตของคุณนะ คุณว่าคุณทุ่มเทกับความสำเร็จในชีวิตก็ได้ เพราะคุณอยากจะมีแบบชีวิตที่คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง มีอิสระนะคะ ในการคิดในการตัดสินใจเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ขอดูหน่อยว่าพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรคะ ไพ่ขึ้นราชินีถือเหรียญนะคะ มีพลังงาน 3 ถ้วย 2 ไม้เท้า 9 ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Devil นะ มันมองว่ามีทิศทางของความมั่นคงเกิดขึ้น คือคุณมองหาความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องราวของความมั่นคงเนาะ บางคนน่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าอาจจะได้เจอใครจากการแนะนำผ่านเพื่อนนะคะ หรือการที่คุณไปมี activity มีสังคมอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะ ทำให้ได้รู้จักคนมากขึ้น มี connection เพิ่มมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ได้ออกไปเจอผู้คนใหม่ๆมากขึ้นเนาะ สถานการณ์เนี้ยคือต้องอยู่ในภาวะที่คุณพร้อมในการเปิดใจรับเพื่อนใหม่นะ เพราะมันรู้สึกว่ามันจะต้องมีการตกผลึกกับตัวเองก่อนว่าตัวเราในเวลานี้เป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีเพื่อนแนะนำใครบางคนให้คุณได้รู้จักก็ได้นะ ในการที่จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์หรือว่าอยากที่จะไปต่อกับคุณน่ะนะคะ ช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ที่หลายๆคนน่ะจะได้เจอคนที่มีทัศนคตินะคะ แนวความคิด มีพลังงาน การวางแผน เป้าหมายชีวิตที่คุณรู้สึกว่าเหมือนน่าที่จะไปกับคุณได้นะ หรือมีแนวทางอะไรที่แบบลิงก์กันเชื่อมต่อถึงกันได้ มี passion ในมุมมองความคิดตรงนี้นะคะ พลังงานมนว่าภาพรวมคุณพึงพอใจกับตัวเองในณเวลานี้นะ พึงพอใจในระดับหนึ่งนะคะ รู้สึกว่ามีพลังงาน happiness นะคะ มีพลังงานความสุข มีพลังงานความพึงพอใจนะ มนว่าหลายคนในที่นี้เนี่ยมีเสน่ห์ด้วยนะคะ อาจจะดึงดูดให้ใครบางคนเข้ามาเนาะ มนว่าคุณค่อนข้างที่จะดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหานะคะ แล้วก็มีหลายคนที่เขาจับจ้องมองมาที่คุณนะ มนว่าถ้าคุณมองหาความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่มีความมั่นคง ถามว่าในช่วงเวลาเร็วๆนี้มีโอกาสจะได้เจอไหม มนว่าพอคุณตั้งเป้าหมายที่ชัดแล้วเนี่ย เวลาที่คุณดึงดูด choice option ต่างๆเข้ามาค่ะ คุณก็จะได้คัดเลือกเนาะ อย่างน้อยๆก็เป็นการคัดเลือกจากแนวความคิดทัศนคติการวางแผนของตัวเขานะคะ ภาพรวมก็ค่อนข้างโอเคนะ ดูแล้วคุณพึงพอใจกับชีวิตในช่วงเวลานี้อยู่ใน step หนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย พลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะ มีพลังงาน 8 เหรียญนะคะ 1 ไม้เท้า 2 ถ้วย อัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน 5 ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นโอกาส เป็นเรื่องราวของการโฟกัสนะคะ ที่จุดใดจุดหนึ่งเนาะ คือเรารู้สึกว่าคุณมีความมุ่งมั่น มีความพยายาม มี passion กับการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็เห็นถึงความพยายาม ความอดทนขึ้นมานะ คือคุณมองหาคนที่มี passion ไปร่วมกับคุณได้ คนที่คุณเจอแล้วรู้สึกว่า เออ มีอะไรที่เหมือนกัน คลิกกัน พูดคุยกันถูกคอประมาณนี้ค่ะ พลังงานในตอนนี้มันว่ามีคนเข้ามานะ คุณน่าจะมีโอกาส มีทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขึ้นมาให้คุณได้พิจารณาหรือขึ้นมาให้คุณได้ตัดสินใจอยู่นะ แต่ว่าคุณค่อนข้างเป็นตัวตนของตัวเองเลยในช่วงเวลานี้นะคะ มีความมั่นใจเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มองว่าตัวคุณน่าจะอยู่ในทิศทางของการอยากที่จะ support ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็คนที่คุณได้ดีลอยู่นะคะ มันเป็นในลักษณะการเข้ามา support ซึ่งกันและกันประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ คุณขอดูหน่อยว่าทิศทางนะคะ พลังงานของคนที่เขาเนี่ยกำลังจะหาทางติดต่อสื่อสารคุณมาเนี่ยนะคะ ชาวธาตุน้ำพลังงานเขาเป็นอย่างไร เรามาดูกันซิว่าพลังงานตัวเขาเป็นอย่างไรคะ คนที่กำลังจะติดต่อสื่อสารคุณมานะ พลังงานขึ้น4ไม้เท้า The Fool นะคะ มีพลังงาน4ดาบนะ แล้วก็เป็นพลังงาน4เหรียญนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้นะ คนที่กำลังจะมีการติดต่อสื่อสารชาวธาตุน้ำมา มนว่าเขาคิดเยอะ คิดมากเป็นพิเศษนะคะ มีการคิดแบบคิดไตร่ตรองอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คิดวนจนแบบคิดให้รอบคอบมากที่สุดอะในการที่จะ take action หรือทำอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มนว่าเขาพยายามคิดเยอะๆเลย เพราะกลัวความผิดพลาดหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดมาจากการตัดสินใจของเขาอะ มนรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่เคยนิ่งเคยเบรกในเรื่องราวของความสัมพันธ์กันไปก็ได้หรือในเวลานี้ว่าพลังงานคนคนนี้กำลังฟื้นฟู healing ปรับในเรื่องราวของความรู้สึกสภาพจิตใจของตัวเขาเองอยู่นะคะ มีพลังงานของคนที่รักอิสระ อยากทำอะไรในแบบที่ตัวเองต้องการเขารู้สึกว่ามีอิสระในการใช้ชีวิตแล้วก็มีการเดินทางนะคะที่ค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นงาน Freelance อะไรต่างๆก็ได้หรือว่ามีอาชีพเสริมเป็นงาน Freelance ได้นะคะมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงกับชีวิตตัวเองในระดับหนึ่งแล้วเขาก็มองหาความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงนะคะมนว่าตรงเนี้ยคุณกับเขาอาจจะลิงก์กันด้วยตรงนี้ได้เรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขา เหมือนมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนแบบลงหลักปักฐานไม่ใช่แบบย้ายไปย้ายมาอะไรแบบเนี้ยแล้วมนมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ คิดเยอะนะคะในการที่จะ take action อะไรสักอย่างหนึ่งต้องบอกแบบนี้พลังงานแบบคนคิดเยอะคิดมากอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเก็บความรู้สึกด้วยนะบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบรับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเขาทั้งหมดเนาะในการแสดงออกมา เรามาดูกันสิว่าพลังงานเขาเป็นอย่างไรอีกคนที่กำลังจะหาทางติดต่อชาวธาตุน้ำมา พลังงานขึ้น The Tower ค่ะมีไพ่ขึ้น4ถ้วยนะคะ9ไม้เท้าแล้วก็ไพ่เดทโอ้ย ทุกคนอาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงนะมันต้องบอกแบบนี้นะคะคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงว่าจะเป็นคนคนนี้ในการที่จะมีการสื่อสาร หรือมีการติดต่อมาถึงคุณนะคะในช่วงเวลาเร็วๆนี้เนี่ยนะมันมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ไปโฟกัสอยู่ในเวลานี้ เป็นพลังงานคนเก่าๆได้ไหมเป็นได้เป็นพลังงานคนที่จบไปแล้วได้พลังงานไพ่เดทขึ้นมาเป็นพลังงานคนที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนได้ The Tower เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงพลังงานอะไรหลายอย่างแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะเป็นคนที่ในช่วงเวลานี้นะมนว่าชีวิตเขาอาจจะเจอกับเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นก็ได้ ถ้าถามถึงตัวคุณนะมนว่าเขากำลังมองกำลังส่องคุณหนักมากนะคะหรือว่ากำลังประเมินความสัมพันธ์นี้อยู่คือด้วยประสบการณ์อะไรหลายอย่างที่ผ่านมาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะ มีประสบการณ์มาทั้งเชิงบวกเชิงลบอย่างเงี้ยเหมือนว่าเขากำลังชั่งน้ำหนักชั่งใจจะมาใน way ไหนจะทำยังไง take action ยังไงต่อบอกแล้วว่าคนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะ และอาจจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงอะว่าจะเป็นคนคนนี้ในการที่จะหาทางติดต่อสื่อสารคุณมาเร็วๆนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันพลังงานเขาเป็นอย่างไรอีก มาดูซิพลังงานของคนคนนี้นะคะที่กำลังจะสื่อสารมาถึงชาวธาตุน้ำอะ ไพ่ขึ้น1ดาบนะจ๊ะมีพลังงาน2ถ้วยค่ะพลังงาน Seven of Wands แล้วก็5ไม้เท้าค่ะ มนว่าในช่วงเวลานี้นะ คนคนนี้เขาก็มีความเป็นตัวตนของตัวเอง พลังงานแอบลิงก์กับคุณเหมือนกันนะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีความมั่นใจ บางทีเนี่ยความมั่นใจของเขาก็มนต้องบอกแบบนี้ว่าค่อนข้างเยอะ บางทีอาจจะทำให้เกิดปัญหาแบบในเรื่องของการ conflict ความขัดแย้งอะไรบางอย่างเนาะ เป็นคนมีความพยายาม เขาน่าจะมีเป้าหมายในชีวิตอยู่ในตอนนี้นะคะ ที่สิ่งที่เขากำลังรู้สึกว่าท้าทายอะ แล้วก็มนว่าเขาคล้ายๆกับคุณ มีอะไรที่เหมือนกันกับคุณ มีบางอย่างที่แบบรู้สึก อุ๊ย คนคนนี้คลิกกับเรานะ มีอะไรที่แบบเหมือนกันตรงนี้ด้วยเหรอ ประมาณนี้ค่ะ มันจะมีในเรื่องของการปรับตัว หรือว่าเรื่องของการสื่อสารด้วยนะ สำหรับคนคนนี้มนว่าเขาจะมีการปรับอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็น ความพยายามบางอย่างให้คุณได้เห็นอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร คนคนนี้เนี่ยเขาจะมีการติดต่อสื่อสารคุณมาในรูปแบบไหนนะคะ แล้วเกี่ยวเนื่องกับเนื้อหารายละเอียดยังไงเนาะ โอ้โฮ เราดูละเอียดไปเปล่าเนี่ย อะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะติดต่อคุณมาในรูปแบบไหนยังไงเนาะ จะ take action ยังไงประมาณไหนอะ เรามาดูซิ ติดต่อชาวธาตุน้ำมายังไงอะจ๊ะ พลังงานขึ้น 4 ดาบนะคะ King of Wands The Star นะคะ มีพลังงาน 8 เหรียญ มีพลังงาน Knight of Swords นะคะ คนว่าคนคนนี้มาในรูปแบบที่แบบไม่กลัวกับปัญหาอุปสรรคอะไรเลยนะคะ มาแบบลุยๆแบบ มาโฟกัสอย่างจริงจังนะคะ คือทำให้คุณได้รับรู้ถึงพลังงานการโฟกัส การแบบให้ความสำคัญน่ะกับตัวคุณนะคะ แล้วมันมีทิศทางของการ The Star เนี่ยเป็นเหมือนทิศทางของการแบบสื่อสารออนไลน์อะไรแบบนี้ก็ได้ คือมันรู้สึกว่ามีคนหนึ่งที่จะอยู่ในแสงอยู่แล้วอะ แล้วคนหนึ่งเขาก็ได้มองได้ส่องแล้วสามารถที่จะสื่อสารหรือติดต่อผ่านช่องทางนั้นๆได้นะคะ น่าจะเป็นตัวคุณที่อยู่ในแสงอยู่ในแบบช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือว่าคุณอาจจะ shining มากๆในช่วงเวลานี้ โดดเด่นมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ก็ได้ มนว่าคุณค่อนข้างมีเสน่ห์และโดดเด่นนะคะ แล้วก็รวมถึงมนว่าเขาจะมาด้วย passion แบบความมุ่งมั่นตั้งใจการแบบอยากจะสำเร็จกับเป้าหมายหรือสิ่งที่ plan สิ่งที่วางไว้นะคะ เป็นพลังงานการฟื้นฟูความรู้สึกแบบนี้เราว่าเป็นพลังงานการอยากฟื้นฟูนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานราชินีถือเหรียญ 8 ดาบนะคะ มีพลังงาน 7 ดาบ Queen of Wands นะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ เพราะว่าคุณดึงดูดเขานะ คุณน่ะมีเสน่ห์นะ ในช่วงเวลานี้มันว่าคุณกับเขาเหมือนมีแรงดึงดูดอะไรระหว่างกันและกันนะคะ กำแพงในความรู้สึกยังมีไหม ยังมี แต่มองว่าก็มีความรู้สึกว่า อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่ในจุดที่มีความสม่ำเสมอมากขึ้น หรืออยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามี passion ดีๆอะ แม้ว่าจะรู้สึกว่าไม่ได้ไว้วางใจนะ ไม่ได้วางใจแบบ อุ๊ย เทใจให้กับความสัมพันธ์นี้อย่าง 100% ก็ตามนะคะ ยังมีกำแพง ยังมีเกณฑ์ในการที่แบบจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านอะไรแบบนี้อยู่ด้วยอะนะ อะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า คนคนนี้เนาะเขามี plan หรือมีเป้าหมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อย่างไรคะ ถึงชาวธาตุน้ำนะ คนที่กำลังจะมีการติดต่อสื่อสารคุณมาเนี่ยนะ ไพ่ขึ้น Six of Swords นะคะ 4 เหรียญ Seven of Cups 10 ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่พลังงาน 1 ดาบ เหมือนว่าเขาอยากเคลียร์ อยากสื่อสาร อยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความสุข ได้รับการเติมเต็มนะคะ มีความเป็นความรัก พลังงานความรักขึ้นมา พลังงานความเป็นครอบครัว พลังงานความผูกพัน การเป็นโอกาส เป็น choice เป็นตัวเลือก เป็น option ซึ่งกันและกันนะคะ พยายามคิดอะไรมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนมากที่สุด คิดให้รอบคอบที่สุดนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาอยากที่จะเคลียร์ปัญหาเพื่อที่จะได้ move on ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่ามีความหวังอะไรขึ้นมานะคะ คือเรารู้สึกว่าเป้าหมายของเขาคือ happy อะ คือมีความสุข คือเติมเต็ม คือเคลียร์ปัญหาแล้วเป็น option เป็น choice ซึ่งกันและกันประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแนวโน้มเนาะคนคนนี้เนี่ยกับตัวคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำจะมีทิศทาง หรือว่าโอกาสทางความรักเนี่ยไปในทิศทางไหนยังไงบ้างนะจ๊ะ อะ เรามาดูกันยังไงเอ่ย ไพ่ขึ้นพลังงาน 1 ไม้เท้านะคะ มีพลังงาน 9 เหรียญ พลังงาน 1 ถ้วยนะคะ มีพลังงาน 4 ไม้เท้า King of Cups นะคะ แล้วก็มีพลังงาน 10 ไม้เท้าเนาะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าจะไปต่อหรือว่าถ้าจะไปยังทิศทางที่เรา plan ในเรื่องราวของความมั่นคง จะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูง คือมองว่ามีอะไรที่ตรงใจเป็น type ของกันและกันแหละ แต่ว่าเราต้องเริ่มต้นจากการที่แบบว่าเหมือนกับตัวคุณตัวเขาอะค่ะ เหมือนว่าให้ความสุขกับตัวเองก่อน เหมือน treat ตัวเองก่อน แล้วทีเนี้ย passion ความรู้สึกต่างๆ มันค่อยตามมา มีในเรื่องของการมองในมุมเขามุมเรา เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันด้วยนะ ซึ่งมองว่าเป็นทิศทางหรือแนวทางที่ดีนะคะ มีโอกาสในการที่จะได้มีความพยายามในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น อ่ะ เรามาดูกันว่าไพ่เขาอยากจะบอกหรือว่าแนะนำอะไรเนาะให้กับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำมาดูกันสิไพ่อยากบอกอะไรไพ่ขึ้นพลังงาน 5 เหรียญ มีพลังงาน The Fool ขึ้นมานะคะ เด็กถือถ้วย มีพลังงาน 1 เหรียญ มีพลังงาน 2 ดาบ มีอะไรอีกจ๊ะ แล้วก็มีพลังงาน The Moon นะคะมนว่าไพ่เนี่ยเขาอยากมาบอกว่าทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกได้ คือปลดปล่อยพลังงานให้เหมือนแบบเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น ขึ้นพลังงาน The Fool ขึ้นมา คือคิดหรือว่าตัดสินใจใน way ที่ตัวเราแบบต้องการจริงๆอะมนว่ามันมีโอกาสในเรื่องราวของความรัก ที่จะรอคุณอยู่ในการได้เริ่มต้นหรือโอกาสข้อเสนออะไรบางอย่าง คุณก็ต้องอยู่ในแผนของการตัดสินใจเลือกอยู่ในแผนของโอกาสในทิศทางต่างๆนะคะ ที่จะไปเนาะใน way ของการที่ได้คิดได้ตัดสินใจนะคะ มีพลังงาน 5 เหรียญขึ้นมารู้สึกว่าอย่าไปรู้สึกว่าเหมือนขาดหายหรือว่าเศร้าเหงาอะไรนะคะ คือเติมตัวเองให้แบบ happy มีความสุขนะคะ มีพลังอิสระมีพลังงานอิสระ มีพลังงานดีๆอะคืออยากทำอะไรทำในแบบที่มันโอเคและดีสำหรับตัวเราประมาณนี้นะคะมนว่าเดี๋ยวหลาย ๆ อย่างมันจะ flow ได้ดีขึ้นนะคะอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลัคนาหรือว่าราศีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันไพ่ขึ้นชาวราศีกรกฎ มีชาวราศีกุมนะคะ กรกฎซ้ำอะ แล้วก็ราศีธนู ขออีกหนึ่งราศีราศีกุม กุมก็ซ้ำนะ อ่ะ กุมอีกแหละ อ่ะ พิจิกค่ะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ